คุณราชันครับอยู่ไหนครับ ขับรถอุปกรณ์แล้วมาหาคุณมนรักเลยครับคุณราชันครับ
เกียร์เอ้ยแชมป์ให้มันร้องตรงงัดงัดใช่ไหม
อ่า
โอเค
เพราะว่ามีสองท่อนนะไอบอลท่อนหนึ่งหมดท่อนหนึ่ง
เออเออ เออโอเค
เดี๋ยวงัดทั้ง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 งัด
คือฮาให้กราฟเลยนะลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ลำนะ แล้วออกใครก็ไม่รู้
ตอนนี้ศิลปินที่รำถวายมือนะครับลุยกันออกหน้าเวที
สวัสดีครับทุกคน
ทำไมนึกว่าออกลำไง
พ่อทำอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ อาโนเกียทักทายก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้แสดงไวนะครับนี่ลำแล้วเดี๋ยวพอสองทุ่มก็แสดงเลยนะครับ
สาธุ
สองทุ่มแสดงเลยนะครับ
สาธุสาธุ
เปิดไมค์ไป
บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณ สถานที่นี้ จงได้รับรู้นะครับไปมาราไหว้ จากศิลปินในทีมงาน ทองเพลกมาทองคำนะครับ
อาโนเกียทักทาย
ได้ออกรำถวายด้วยความเคารพ
กำลังรอ
ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระภูมิเจ้าที่ศาลตายาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ
ก็อยู่เป็นบ้านก็
ภายในจังหวัด
มาหาได้นะครับ
นครสวรรค์นะครับปัดลำโพ
เล่นสอง
และก็ที่ตลาดเพชรพิทยาจงได้รับรู้ขอให้บุญบารมีสิ่ง
แต่ วันนี้เล่นไวนะครับเลิกห้าทุ่มครึ่งใช่ป่ะ
เที่ยงคืน
ศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองครอบครัว ของท่านเจ้าภาพนะครับ ให้มีความสุข
อ่าสวัสดีครับผมยินดี
ความเจริญ ก็จะขอกราบขอบคุณนะครับคุณพีชนะครับ คุณพิทยาไพฑูรย์เจ้าของตลาด คุณพีชซึ่งมีตำแหน่งเป็นประธาน กรรมการบริษัท เพชรบุรีก่อสร้างนะครับ บริษัทเพชรบุรีคอนกรีต
วันนี้เราเล่นที่อะไรนะ
และยังมีกิจการ
นครสวรรค์
อื่นๆอีก
นครสวรรค์
ริมริมริม
มากมายครับพี่น้อง
ริมริมริมคลอง
ได้รับการแต่งตั้งจาก สภาศิลปินแห่งชาติ มีตำแหน่งเป็นถึงประธานเครือข่าย ส่งเสริมพระพุทธศาสนาประจำภาคเหนือ ตอนล่างนะครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ก็ข ขอกราบขอบคุณนะครับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ที่ให้เกียรติ กับทีมงานสอนรามน้ำเพชร
แม่นายนาสวัสดีแม่นายนาด้วย
มาทำการแสดงสำหรับในคืนนี้
สวัสดีขอบคุณครูพัฒน์ด้วย ที่เอาขนมมาฝากเอาอะไรมาให้เยอะแยะ
พัดก็ต้องขอบคุณครูพัดด้วยนะคะที่เอาขนมมาฝากนะคะ ขนมอะไรนะ
ขนมแม่กุหลาบขอบคุณแม่กุหลาบด้วย
ขอบคุณแม่กุหลาบด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ เอาทำขนมอร่อยๆมา ให้นะคะ คืนนี้ก็ ไม่ใกล้ๆมาหาได้นะครับนครสวรรค์ริมคลอง
สำหรับทีมงานของ สอนรามน้ำเพชร ก็จะขอกราบขอบคุณ
ไม่รู้ว่าที่ไหน
สำหรับศิลปิน
สวัสดีครับผมสวัสดี
แห่งจังหวัด นครสวรรค์นะครับ
ชุดสวยขอบคุณ
เมื่อครั้งที่คุณยายจำเนียรยังมีชีวิตอยู่นะครับ ที่ค่ายของจำเนียรน้อยลูกท่าเรือ หรือว่าดวงแก้วลูกท่าเรือนะครับ
สวัสดี สวัสดีจ้า
หลายๆคณะด้วยกันนะครับบางทีเอ่ยนามไปบ้างไม่ได้เอ่ยนามไปบ้างก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะหนุ่มน้อยสวัสดีครับ
อ่านคอมเมนต์ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นคณะไพศาลเพียรศิลป์นะครับ
สีสวย
หรือว่าจะเป็นคุณแก้วตาแจ่มใจน้องๆและหลายท่านด้วยกัน
สี
นี่ครับ
สอโอดอสด
ที่รู้จักมาตั้งแต่รุ่นคุณมนต์รักคุณดวงแก้วนะครับ
สีสดใส
ตอนนี้ก็มารุ่นของสอนรามน้ำเพชร ซึ่งเป็น ทายาทของคุณมนต์รักดวงแก้วครับเพลงสอนรามเนี่ยน้ำเพชร ซึ่งพี่น้องก็รู้จักกันดีพระเอกของเราครับสอนราม
สวัสดีทุกๆคนนะครับหนึ่งร้อย
ไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงลิเก
ยี่สิบสามคนนะครับ
ร้องเพลงครับภาพยนตร์นี่ครับ
ใกล้มาได้ วัดอะไร
ก็
ตลาด
ยอมรับกันแล้วนะครับพี่น้อง
ตลาดครับ
เล่นตลาดครับดังๆ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
เล่นตลาดครับ ให้ได้รางวัลเยอะ
และด้านหน้าเวทีนี้ก็คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับพี่น้อง
ๆนะคะขอบคุณครับ
ที่ออกรำถวายมือ แล้วจบจากการรำถวายมือก็ชมการออกแขก
ก็ โอเคนะครับรถเบนซ์
เชิญศิลปินด้านหลังเวทีครับ
มาป่ะครับ
ออกสู่ด้านหน้าเวทีนะครับ
ไม่มาครับ รถเบนซ์ไม่มาครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เอ๊ะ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  สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ขอต้อนรับสู่ไทยแลนด์ สวัสดีจ้า
สำหรับเดือนตุลางานการแสดงก็จะว่างอยู่อีกสองคืนครับ
กินข้าวยังคร
สิบเก้ากับ สองคืนนะครับน้อง
ก็ตอนนี้นะครับ
ที่กล่าวว่าว่างอยู่คืนอยู่ธันวาก็อยู่สองคืนมกราเต็มยับเลย
ออกแขก ครับ ขอให้ได้รางวัลเยอะๆครับนะครับ
เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจของศิลปิน
ครับ
ไปออกแขก
ครับ
ก็ตอนนี้ออกแขกกันนะครับ
ครับไป ไปไป
แล้ว
กราบขอบคุณอย่างสูง
ไปออกแขกครับไป
สบายดำรอเก้านะสิบสามต้องใส่นะ
เลยนะครับ ทางด้านศิลปินด้านหลังเวที
อ่า
เก็บตัวให้พร้อมนะครับช่วงนี้เราก็จะเริ่มพิธีการออกแขก
ออกแขกแล้วครับเดี๋ยวผมแชร์ไลฟ์สดด้านหน้าเวที
ด้านหน้าเวทีนะครับ
สวัสดีหนูให้ทุกคนได้
สิบสาม
เชิญเลยครับพร้อมแล้ว
ดูนะครับผม ถ้าผมแชร์ไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หญิงและชายนะครับ
กดไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีๆ
รอเขาเข้ามาก่อน ไม่มีคนเข้ามา
เดี๋ยว
สวัสดีสิบสี่คนนะครับ ชื่อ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 ดูดูดู แม่เดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนั่งลง นั่ง นั่ง
สวัสดีครับ
คุกเข่า
สวัสดีสวัสดีพี่เข้าโอ๊ตสวัสดี
มานี่เหยียบมานี่
สวัสดีครับสุกัญญาสวัสดีครับสุกัญญา
หน้าไป สวัสดีครับ
สวัสดีเก่งจังง่วงไหมลูก
สวัสดีครับพี่ ไม่ครับ
ง่วงไหมลูกเกิ้ลเนี่ยอยู่ตรงนี้ดิมาเดี๋ยวเธอมาเนี่ยเดี๋ยวลุกมา เออ
นั่งก็ได้เนี่ย
เกิ้ลเกิ้ลเนี่ยไม่นะ ไม่ทิวอยู่ตรงนั้นลูกเหมาะละเกิ้ลอยู่ข้างหลังนั่นน่ะเอออ่ะ
ก็สูง
เนี่ยเนี่ยอยู่ช่องเนี้ยไม่ตีอ่าเกิ้ลเนี่ยเออนั่งอะไรลูกเอาเข่าลงไป
ไม่เดียว
เออนั่งปกติเออนั่นแหละนั่นแหละได้อยู่
ไม่เดียวนะไหม
ได้ได้ได้อยู่อ่าสวัสดีอ่ะใครอ่านออกก็เขียนอ่านกัน
นี่นะคะ ฝนตกเปล่าพ่อเกดไม่ฝน น้ำมนต์เฉยๆครับ วันนี้เรื่องอะไรครับเออวันนี้เรื่องอะไร
ยังไม่ทราบครับ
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 อ่านไม่ออกเลยให้เราอ่านด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆคนนะครับ
ที่เข้ามากันนะครับ
ใช่
วันนี้นะครับอยู่วัดอะไรครับวัด วัดคอสัตว์ทะเลนะครับ
ใช่เหรอ
สัตว์ทะเลถูก
คอสัตว์ทะเล
เมทิวคนพื้นที่วัดอะไรลูกเมทิว
ชวนมาดูลิเกกันนะครับ ลิเกคณะอะไรครับ
ศรรามน้ำเพชรครับ
นะครับตอนนี้ยังทันอยู่นะครับทุกคน เออรีบมาจับจองเป็นเจ้าของเก้าอี้กันได้นะครับ ใช่เป็นน้ำมนต์ไม่ใช่ฝน ใครเชิญพี่ฝนธนสุนทรมานะครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยหมา เกียร์อ๋อ สวัสดีจ้า
เด็ก
เด็กๆน่ารักขอบคุณครับสวัสดีค่ะวันนี้หล่อจังค่ะขอบคุณครับ แม่ด้วยขอบคุณ ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้สาม สามทรราช คิดถึง คิดถึงเกียร์ขอบคุณนะครับ คิดถึงเกียร์ขอบคุณนะครับ คิดถึงมาหาได้เลยนะครับ
ขายเลยนะ โอ้ขาย
ครับ
เรา
สวัสดีครับ
สวัสดี
รอร้านเนี่ยถ้าเรียกรอร้านอื่นหมดก่อนแล้วก็ขาย
อ่า อ่า
ติ๋ม รอในวัดหมดแล้วจะขายทีหลัง
ครับครับ
อ่านอ่านคอมเมนต์หนึ่ง
เกียร์น่ารัก แม่เลย
แม่เลยหรือเปล่า
เหมือนแม่เลย สวัสดีลุงน้อยลุงแก้ว
ลุงแก้วดีครับ
สวัสดีลุงแก้ว
น่ารักทุก น่ารักทุกคนเลยจ้าขอบคุณครับ น่ารักอ่ะขอบคุณครับ น้อง คน
มีมีไฮไลท์ด้วยนะ
แก่
มีมีไอ้นี่ด้วยนะดีมนะดีมของเล่น
คนแก่ น้องคนคนกลางน้ำนะน้ำไม่ได้แก่ นะครับ
คนมุงเลยไง
หนุ่มหนุ่มหล่อ หนุ่มหนุ่มหล่อหล่อทั้งคู่ ทั้งสามเลยขอบคุณครับ สามหนุ่มเลยนะขอบคุณครับน่ารักเก่งมากๆค่ะครับขอบคุณครับ เกียร์หล่อขอบคุณครับ อะไร
อ้าวแม่
ชื่อเกียร์เหรอเราอะ น่ารักสามคนเลยขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับพวกเราวง สามทรราช <laughs> ดูอยู่ นะเวทีนะครับ ไม่ได้ไป ถ่ายรู ด้วยเลยครับ
มาสิครับมาได้
เออดูอยู่หน้าเวที ไม่ได้ไปถ่ายรูปเลยครับมาได้ครับแต่ มาได้เลยนะครับพระเอก กลุ่มหล่อน่ารักทุกทุกคน
เลย
ครับ สวัสดีค่ะสามหนุ่ม พวกเราสามหนุ่มสามหล่อ
เอาไป
หนึ่งสองสามแล้วก็ พวกเราวงสามหนุ่มสามหล่อ พูดพร้อมกันนะ พวกเราวง
เราสาม
พวกเราวงสามหนุ่มสามหล่อ
สาม สาม
อยู่แล้วเขาพร้อมเพรียงอ่ะ
เจ้าอ่ะเจ้า
ฝนไม่ตก ป้าจ๊ะ
ยิ้มมาเลย
ตกครับเอ้ยหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
ตั้งแต่น้อยยิ้มมาขนาด ยิ้มหน้าบานมาเลย
เกียร์เกียร์ เจ้าเป็นใคร
น่ารักสามหนุ่มเลยขอบคุณครับ
ไม่ เจ้าภาพบอกว่าเอามาแจกพวกระนาดด้วย
เนี่ยพี่เกียร์
ครับ
เจ้าเป็นใคร
อ่าคนอื่นคุยครับ
น้องโนเกีย รถเบนซ์มาเปล่าไม่มา
มาค่ะ
ไม่มา รถเบนซ์มาปะไหม ไม่ครับ
ไม่มา
ใช่ไม่มาไม่มา
เต็ม คอโซ่เข็มขัด
ขาดหาย
เล่นที่ไหน วันนี้เล่นที่วัดปะทะเล
นครสวรรค์
ที่นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์ใช่นครสวรรค์
โนเกียน่ารักขอบคุณครับอ๋อชื่อโนเกียน่ารัก น่ารักสามคนเลยขอบคุณครับ
เรา พวกเราทีมอะไร
ไปพอแล้ว เกียร์หล่อขอบคุณครับ
ใช่ ทำไมอ่ะ เขาบอกว่าเกียร์หล่อเกิน
ตอนที่ติดตาม สามแต่งตัวเท่าโนเกีย นี่อ้าไม่ทันอ่ะ มีชื่ออะไร กันบ้างชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อแนะนำตัวเองกัน
ครับ
แมทธิวครับ
โนเกียครับรู้จักกันแล้วนะครับ น่ารักมากครับสามหนุ่มขอบคุณครับ ดี
ฝากตัวใช่
จ้าเกโนเกียน้องโนเกีย รอดูอยู่
ติดตามใครได้ทางไหนบอกอ่า
ฟัค่ะ
Google ติดตามทางไหนแม่ทิวติดตามทางเฟซไหนก็บอกเขาไปลูก
ติดตามได้ทางไหนครับ
เราขายเสียงตัวเองได้แล้ว
ครับก็สามารถติดตาม Google นะครับได้ถ้าจะติดตาม Google ต้องต้องมีโนเกีย
ก็เฟซแม่ต้นอ้อเฟซแม่ต้นอ้อ
มีเหรอ
มีเฟซแม่ต้นอ้อ
ครับถ้าเฟซแม่ต้นอ้อนะครับแต่ถ้าจะติดตามทาง YouTube ก็เป็นว่าน้องโนเกียกับน้อง Google ก็ได้นะครับหรือน้อง Google ก็ได้นะครับ
แล้วแม่ทิวล่ะลูกแม่ทิวติดต่อทางไหนลูก
น้องแมทธิวก็ ทางเฟซนะคะ
ชื่ออะไรเฟซ
น่ารักทุกคนเลยค่ะน่ารักทุกคนค่ะขอบคุณครับ รองเท้าพี่แบงค์สวย สวัสดีครับวันนี้แสดงเรื่องอะไร
ยังไม่ทราบครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ
พัดลมดับ
พัดลมดับหรือมีคนบัง
ไม่ดับดับอ่าหนูพูด
ไม่รู้หิวข้าวอ่ะ
ก็ เอาพูดก่อน
สวัสดีครับ อยากกินคำนึงป้อนหน่อย
งั้นนะงั้นจบไลฟ์สดได้แล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวกินข้าวแล้วจะออกแขกอ่ะเอาเดี๋ยว
ครับก็
ฝากรายการเราด้วยยี่สิบเจ็ดนะ
แล้วก็กินได้ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลย ครับแต่ตอนนี้หยุดแล้วครับที่นี่ ตกแป๊บเดียวนะครับอย่าตามอย่าตามฝนนะคะ อย่าอย่าตาม ฝนนะคะ ไม่ตามหรอกอย่าไปตามฝนมานะคะ
จะบอกล่วงหน้านะ
เพราะว่าเดี๋ยวฝนตก ครับ ป้าไปไหนคะ เออมาเล่นลิเกครับ
อ๋อต่อจากชัยนาท
ต่อ ต่อติดตาม
เออโอเคได้
สอรามตัวโนตัวเท่าโนเกียเลย
สามพัน
วานวานสามหนุ่มวออาวอวานไม่ค่ะว่าเป็นอ๋อ ป้าแก้ว ป้า วันที่สิบห้าน้องโนเกีย
สำหรับในชุดนี้นะครับสอนรามมาทำการแสดงในงานกฐินและก็เป็นการใช้บนนะครับหรือว่าแก้บนด้วยนะครับพี่น้อง
มาเลย ครับ ขี้โมจ้า คนหล่อ แต่งตัว
ก็จะขอกราบขอบคุณสำหรับคณะเจ้าภาพนะครับ
เร็ว วัน
แมทธิวพูด
หรือว่า
นี้
อะไรไม่เป็นเลย
ประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ
พูดอะไรสิลูก
น่ารักจัง
คุณประสบคุณนะครับ
สามหนุ่มขอบคุณครับ
คุณสนธินะครับ
ขอบคุณที่ชมนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของรถเกี่ยวครับ
น่ารักจ้าสามหนุ่ม
เป็นจากมุ้งลวดนะครับแล้วก็โต๊ะจีนด้วยครับพี่น้อง
เฮ้ย
สนใจก็ติดต่อได้ครับราคาส่งมือครับพี่น้อง
ร้องเพลง ร้องเพลง ให้ฟังหน่อย
ได้เลยครับ
จะเขียนร้องเพลงใช่ไหมครับแต่เขียนร้องเพลง
แล้วเปิด
มีรถ
เขาจะเขียนร้องเพลงแต่เขาเขียนร้องเพลง
ไม่ได้ครับ ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เช็ค
ตอนนี้นะครับเราก็ได้แต่งตัวกันเสร็จแล้วนะครับ ไอแสบน้อยขอบคุณครับแล้วแสบทั้งสามเลย
เชิญเลยครับท่านผู้ชมที่มาถึงแล้วจับจองเจ้าของที่นั่งรอชมผลงานการแสดงหน้าเวที
ทิกโก้
ของทีมงานอยู่ยอดอัจฉริยะแห่งเมืองสยามพระเอกซุปเปอร์สตาร์ลิเกไทยพระเอกน้องทองคำสอนรามน้ำเพชร
สวัสดีทุกๆคนนะครับ ฝากติดตามที่ทุกคนติดตามพวกเรานะครับ
วันนี้ยกทีมครับ
ก็ฝากติดตามพวกเรากันตลอดไปนะครับ รักน้อยๆรักน้อยๆแต่รักนานๆพูดพร้อมกัน รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ
รัก น้อยๆแต่รักนานๆ
เรานัดกันได้ดีมาก ชอบใจมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ อ่ะเฮ ให้ฟังหน่อยโนเกีย ในใจในโชคชะตา พอครับ เล่นที่ไหนหนูน้อย
สำหรับคืนนี้ก็ยังว่างอยู่สองคืนนะครับสิบเก้าถึงยี่สิบสองนะครับ
เล่นวัดสะ วัดสะ วัดสะทะเลนะคะพายุหัดนะครับ
แล้วก็เดือนพฤศจิกาเดือนหน้าก็ยังว่างอยู่
ฝนตกไหมครับ สุดหล่อขอบคุณนะครับ
คืนวันที่ยี่สิบห้าอีกคืนหนึ่งนะครับพี่น้อง
ไม่ตกครับ ตกแต่หยุดไปแล้วครับเมื่อกี้
ใช่ครับ
และเดือนธันวาก็ยังว่างอยู่
เกียร์อ่าน หนังสือเก่งจังเลยขอบคุณครับ
คืนวันที่สาม
เฮ้ยออ่ะ
เราก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับมาที่หมายเลขโทรัศัพท์นะครับ
คิดถึงจังครับ ขอบคุณนะคร บ
ศูนย์แปดหนึ่งสองหกแปดสองหนึ่ง
สวัสดีทุกคนนะครับ
อ่านเป็นกันเปล่า
หนึ่งห้านะครับ
เอามาอ่านอ่านอ่านได้เหมือนกัน
ติดต่อกับคุณปรีชาเกิดกล้าครับพี่น้อง
เราไม่ได้อ่าน
อ่านว่าอะไรได้เลยเนี่ย
คิดถึงจังครับ
ออ่าง
แล้วว่าท่านสนใจอยากได้นามบัตรสอนรามน้ำเพชรหมายเลขโทรศัพท์
ออ่างสระ อ่างบอยไม้สระอา ยอยักษ์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาติดต่อกับลุงป๊อกทางด้านฝั่งลุงภาพได้เลยครับ
ใจในนี้ โบกมือสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะครับเราทั้งสองคนนะครับก็ได้เล่นลิเก
เกมจะออกแข่งแล้วปะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้เราทั้งสองสามคนด้วยนะครับ น้องโนเกียหล่อจังครับ น่ารักผสม นะครับคิดถึงนะคะทุกๆคนเกียร์อ่านนะบ้างอย่าง ขอบคุณนะครับก็
ผมบอกสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดใจให้หนูด้วยนะครับแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์
ฝากรายการ
ฝากกด ฝากกดติดตามนะครับรายการวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการกล้าคิดนะครับ
ตอนนี้เก้าอี้ของเราก็ยังพอมีเหลืออยู่บ้างครับพี่น้องติดต่อ
ทางช่อง เอเอ็กซ์แอล ที วี นะครับก็
สอบถามกับคณะกรรมการนะครับเข้าสู่ภายในเลยนะครับ
ฝากเอาไว้ด้วย เลขสี่นะครับก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับจะ
เวลาทำการแสดงของเราก็ใกล้เข้ามาแล้ว
ออกแขกไว้นะครับกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจให้พวกเราทั้งสี่คนสี่คนด้วยนะครับ
สี่คนหรือสามคนเนี่ย
สี่หนึ่งสอง สามสี่
เอ้าแล้วเมื่อกี้มันมีสาม
สวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย